สพฐลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการรับนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดร.อัมพร พีนสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครประธานคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะทำงานลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการรับนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยวิธีการจับสลากในเขตพื้นที่บริการณโรงเรียนอนุบาลสามเสนกรุงเทพมหานครเพื่อติดตามและเยี่ยมชมกระบวนการรับนักเรียนด้วยวิธีการจับสลากภายใต้สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งตรวจสอบความพร้อมของโรงเรียนในการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับวันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาตรวจเยี่ยมในการดำเนินการจับฉลากนะครับคัดนักเรียนเข้าเรียนอนุบาลหนึ่งของ โรงเรียนอนุบาลสามเสน ก็จากการออกติดตามตรวจเยี่ยมและก็รับฟัง ในมาตรการและวิธีการดำเนินงานของโรงเรียน ก็เป็นที่น่ายินดีซึ่งวันนี้ได้รับความกรุณาจากท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาท่านผู้อำนวยการ สถานศึกษาคณะท่านรองและก็คุณครู ที่มาร่วมในการดำเนินการจากการติดตามกระบวนการขั้นตอนก็ได้ทราบว่า โรงเรียนหนึ่งได้ดำเนินการตามมาตรการของการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นอย่างดีตั้งแต่กระบวนการเข้ามาในโรงเรียนและกระบวนการจัดห้องและรวมถึงมาตรการในการ ป้องกันไม่ว่าจะเป็นมีเจลมีการวัดอุณหภูมิหรือการกำหนดคนเข้าห้อง ก็อยู่ในมาตรการที่เป็นที่พึงพอใจ ส่วนประเด็นที่ดำเนินการจับฉลาก เพื่อให้เป็นไปตามคู่มือ หรือแนวทางการดำเนินงานของสพฐก็คิดว่าทางโรงเรียนนั้นได้ดำเนินการเป็นอย่างดีซึ่งจะเห็นได้จาก การกำหนดนะครับ สัดส่วนนักเรียนต่อห้องในการที่จะจับฉลาก แล้วการทำฉลากก็ได้ทำในลักษณะที่มีมาตรฐานนะครับเดียวกัน แล้วกรรมการก็มีห้องละสามคนซึ่ง ได้ดูแลกระบวนการ แล้วนอกจากนั้นทางโรงเรียนเองก็มีระบบในการที่จะสื่อสาร สร้างให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทุกห้อง ไม่ว่าจะเป็นคำชี้แจงของกรรมการ เอกสารที่จะใช้ประกอบการดำเนินการ รวมถึงระยะเวลาเงื่อนไขขั้นตอน ก็ได้ใช้นาฬิกากลางเดียวกันในการดำเนินการ ซึ่งจากการดูกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนะครับซึ่งก็ได้ทราบว่าโรงเรียนเองได้ถอดบทเรียนจากการดำเนินงานปีที่ผ่านมานำมาดำเนินการในปีนี้ก็คิดว่าเป็นที่น่าชื่นชมและก็คิดว่าเป็นที่พอใจ ของ ผู้ปกครองนะครับในการที่ดำเนินการครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลแท้จริงก็คือโดยมีความคำนึงถึงหลักความถูกต้องตามกฎหมายกติกา คำนึงถึงความเป็นธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้ และก็คำนึงถึงการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการที่จะมาร่วมกันตรวจสอบ ก็คิดว่าการดำเนินงานของทุกโรงเรียนอื่นๆ ก็คงจะอยู่ในมาตรฐานเดียวกัน ก็ก็ขอชื่นชมขอบคุณทางท่านประธานกรรมการการศึกษา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนรวมทั้งวันนี้ทีมของสำนักงานเขตพื้นที่ ก็ได้ จัดทีมเข้ามาดูแลสังเกตการการดำเนินงาน ซึ่งผมเองก็มีความห่วงใยในส่วนที่ น้องๆหรือผู้ปกครองที่จับฉลากไม่ได้ ก็ได้มอบหมายให้ทางเขตพื้นที่ได้กรุณาได้ติดตามนะครับ ส่งเสริมสนับสนุนให้ นักเรียนทุกคนได้มีที่เรียน ก็อยากจะถือโอกาสนี้สื่อสารไปยังพี่น้องผู้ปกครองทุกคนว่าสพฐเอง และก็โรงเรียนทุกโรงเรียนใน ในประเทศไทยของพวกเรา เรามีโรงเรียนพร้อมที่จะรับนะครับ หรือจัดที่เรียนให้กับนักเรียนได้เรียนครบทุกคน แต่แน่นอนการที่จะได้เรียนในโรงเรียนใดจำนวนเท่าใดนั้น เรามีข้อจำกัดในเรื่องของ พื้นที่และจำนวนห้องที่จะรับนะครับ เป็นเป็นอุปสรรคที่สำคัญ ซึ่งเรื่องนี้ก็อยากจะถือโอกาสสื่อสารทำความเข้าใจ แต่อย่างไรก็ตามเราก็มีความเชื่อว่าโรงเรียนในกรุงเทพมหานคร ทุกโรงเรียนก็มีมาตรฐานไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นัก ก็ขอให้ผู้ปกครองได้มีความมั่นใจ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นคุณภาพการศึกษาจะเกิดไม่ได้อยู่ที่เรียนอย่างเดียว แต่อยู่ที่ผู้ปกครองและก็ตัวนักเรียนเองในการที่จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่ทำการศึกษาร่วมกันแค่ไหน ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับสำหรับท่านที่ยังจับฉลากไม่ได้ ก็ขอให้ไปสมัครในโรงเรียนที่โรงเรียนได้มีคำแนะนำไปให้ ส่วนผู้ปกครองที่จับฉลากได้ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ ก็คงจะนำเรียนเป็นเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ